กระทั่งตัวผมก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้นะ
อ้อ
ก็ตรงนี้ก็อยากจะชี้แจงกับสังคมว่าผมไม่ได้เป็นทนายของแม่ตั๊กนะครับเพราะว่าจากข่าวที่นำเสนอไปผ่านรายการโหนกระแสเนี่ยก็เป็นจริงนะครับคือคุณแม่ตั๊กเนี่ยได้โทรหาจริงนะฮะโดยการแนะนำจากบุคคลนะฮะตอนนี้เสร็จโทรมาเนี่ยก็มีการถามมีการพูดกับผมนะฮะเพียงว่าเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยเขาประมาณนี้ไม่นานเนี่ยนะฮะว่าทองเขาไม่ได้เป็นทองปลอมอะไรที่พูดนะครับ
อือฮึ
ผมก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ไปหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์นะไปหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ถ้าพิสูจน์ได้ก็ declare ตัวเองกับสังคมผมได้รับข้อมูลแค่นั้นแล้วผมก็พูดกับเขาไปคำหนึ่งว่าถ้าวันนี้ถูกต้องไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้หลังจากวันนั้นพูดไปก็มาออกรายการอะไรสุดท้ายเนี่ยเขา declare ได้ไม่ได้ไงก็เป็นบริบทสังคมซึ่งทนายไพศาลไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มันมีหลายๆประเด็นที่ได้รับผลกระทบวงกว้าง
ไม่แล้วตัวคุณจะเป็นทนายให้ทางแม่ตั๊กก็จริงไหมเพราะมันมีข่าวคุณจะเป็นทนายให้เขา
อ๋อ ไม่ครับเพราะว่าไม่เคยคุยข้อมูลกันเชิงลึกเพราะว่าผมเนี่ยคือพูดตรงๆนะว่าถ้าใครมาสอบถามอะไรก่อนออกรายการเนี่ย ถ้าใครติดต่อมาผมก็บอกเขาว่าคุณเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมา declare ตัวเองได้ถ้า declare ไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบเพราะถ้าเป็นเรื่องจริงคุณยืนยันว่าข้อเท็จจริงคุณไม่ผิดเนี่ยคุณเอาหลักฐานมาพิสูจน์อย่าพูดลอยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้คุณก็ต้องรับผลของนั้นเพราะสังคมเนี่ยเขามองออกว่าใครจริงไม่จริงนะครับแต่มีการไปอ้างถึงผมเนี่ยผมฝากบอกทุกคนนะใครก็ตามที่มีหลายคนนะที่เอาผมไปอ้างนะครับทนายไพศาลทำอยู่นั่นนู่นนี่นะครับ
อืม นะฮะ
ไม่จริงนะฮะ
คือ